วันนี้นะเราจะพูดในเรื่องของหลักนะหรือว่าของการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตในการที่เราจะอยู่จะอะไรกับชีวิตของเราเนี่ย ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกท่านทุกนาม สวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะนะก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่มาเจอกับเเม่ชีทรัพย์มังกรนะธรรมะหลังเขานะ ก็ได้มาเจอกันในวันนี้ค่ำคืนนี้ด้วยสายฝนนะที่โปรยปลายทั้งวันเลยทำให้อากาศเย็นนะชื่นใจเลยวันนี้นะจากที่มันร้อนอบอ้าวมาเป็นอาทิตย์ละนะได้แต่ลมฝนมันไม่มานะก็วันนี้ก็โปรยมาตั้งแต่ตอน กี่โมงอะ10 โมงเช้านะจนถึงเย็นเลยนะจนป่านนี้ก็ยังมีโปรยๆนะลงมานะทุกท่านวันนี้ก็ได้รับความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะจากสายฝนนะที่ เขาเรียกมันยังไงก็คือ มาตามคือมันเหมือนร้อนนะร้อนจัดนะต้นไม้ใบหญ้าก็เหมือนต้องการน้ำละนะธรรมชาติมันกระทบซึ่งกันและกันนะก็วินวอนขอร้องซึ่งกันและกันเพื่อให้ นำพาความชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำมาให้กับ ผู้คนแล้วก็สัตว์แล้วก็ใบไม้ใบหญ้านะที่นำพานะคะทุกท่านบางทีบางสิ่งบางอย่างนะทุกอย่างทุกอันในโลกจักรวาลนี้ในธรรมชาตินี้นะอาศัยซึ่งกันและกันนะเป็นที่หล่อเลี้ยงเป็นที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าเป็นที่ ดำรงชีวิตต่อกันและกันนะของเราก็มีสังขารนะมี เขาเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าไหมขันธ์ทั้งห้านะ ทั้งอายตนะทั้งหกนะ มันก็มีตาหูลิ้นจมูกกายใจนะที่สัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมานะวันนี้มันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยดูแลซึ่งกันและกันเพื่อก่อเกิดมาเป็นมนุษย์นะเป็นคนนะทุกท่านสรรพสัตว์สรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตก็คล้ายๆกันนะ อย่างต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยเขาก็ต้องการน้ำหล่อเลี้ยงให้เขาได้เจริญเติบโตนะต้นไม้หรือต้น เครื่องปลูกต้นอะไรผลหมากรากไม้ทั้งหลายทั้งปวงก็หล่อเลี้ยงด้วยน้ำนะด้วยอาหารที่ใส่ให้เขาไปเพื่อให้เขาเจริญเติบโตและออกดอกออกผลอย่าง ดีแล้วก็สวยงามแล้วก็มาให้พวกเราได้ดื่มกินเป็นอาหารนะทุกท่านเพราะว่าทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันนะเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อการเป็นการอยู่ของมนุษย์ทุกคนก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ประกอบควบคู่กันมาด้วยการดูแลรักษาเอาใจซึ่งกันและกันให้ความรักความผูกพันความยินดีหรือว่าความจริงใจความเมตตานั่นแหละนะทุกท่าน วันนี้นะเราจะพูดในเรื่องของหลักนะหรือว่าของการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตในการที่เราจะอยู่จะอะไรกับชีวิตของเราเนี่ยนะคะวันนี้เราก็มาดูเนาะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบนะทุกท่านเพื่อให้เราได้มีชีวิตเขาบอกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ยากมากนะและที่มันยากกว่านั้นก็คือการใช้ชีวิต เป็นมนุษย์นะที่มันยากกว่านั้นนะคนเราทุกคนนะถ้านับไปแล้วนะชีวิตมันแสนสั้นนะทุกท่านวันนี้เรารู้ว่าเราเกิดวันไหนนะเราเกิดมาวันไหนเลี้ยงกินฉลองได้อย่างเต็มที่แต่เราไม่รู้นะว่าเราจะจากไปวันไหนบางคนก็จากไปตั้งแต่เกิดมาได้วันเดียวก็ไปละนะบางคนก็ไปอายุสั้นๆบางคนก็อยู่ยืดยาวอยู่จนไม่รู้จะอยู่ยังไงละก็ไม่ไปสักทีนะคนเราทุกคนมันบุญนำกรรมแต่งมาไม่เหมือนกันนะทุกท่านทุกคนนะบางทีเราใช้ชีวิตประมาทมันก็พลาดพลั้งได้นะมันเป็นการประมาทมันเป็นการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากแสนยากนะทุกท่านถ้าไม่มีบุญพอนี่ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เลยนะทุกท่านนะเห็นไหม มันไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เลยนะถ้าไม่มีบุญพอมันก็ต้องเกิดเป็นสัตว์นะเกิดเป็นสัตว์ให้คนทุบตีให้คนดื่มกินเป็นอาหารนะการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โชคดีและมหัศจรรย์ที่สุดนะในการเกิดมาเป็นมนุษย์แต่การเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยสิเราจะอยู่อย่างไรเพื่อให้เราได้ดีที่สุดและก็ไม่เสียเปล่าไม่เสียประโยชน์ไม่เสียการได้เกิดมาเป็นมนุษย์กับเขาทั้งทีในชาตินี้ภพนี้แม่ชีจะพูดธรรมะในเรื่องของความเป็นจริงในการใช้ชีวิตจริงของมนุษย์ทุกคนนะบางสิ่งบางอย่างเรามีจุดบกพร่องตรงไหนแม่ชีก็พยายามจะเล่าพยายามจะคุยปะเทาะมันออกมาเพื่อให้เราได้แก้ไขในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเราในความบกพร่องของเราในสิ่งที่เรากลบเกลื่อนไว้นานมันกลบเกลื่อนไม่ได้นะมันก็จะสร้างเวรสร้างกรรมติดภพติดชาติไปกับเราจนไม่รู้ไม่จบไม่สิ้นนะคะแต่ถ้าหากเรารู้ตัวรู้ตนก่อนในชาติภพนี้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดสำหรับเรานะทุกท่านที่เราจะได้รับการแก้ไขนะได้รับการแก้ไขปัดเป่าขจัดสิ่งเลวร้ายที่มันคอยหมักหมมคอยกินคอยทิ่มคอยแทงให้ใจเรามีความทุกข์ความทรมาน ถ้าเรา พูดนะใช้ความรุนแรงไม่รักษาน้ำจิตน้ำใจไม่รักษาซึ่งกันและกันไว้คนที่อยู่กับเราก็จะจากเราไปก็เบื่อหน่ายเราแล้วก็ไม่มีความสุขในการที่จะอยู่กับเราเพราะฉะนั้นองค์ประกอบควบคู่ที่จะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความเข้าใจและมีเมตตาและมีความรักซึ่งกันและกันนะพูดคุยปรึกษานะ เขาเรียกว่าเคลียร์ใจกันเลยนะเราอย่าไปเก็บความรู้สึกเก็บความคิด เก็บความวุ่นวายความแค้นความเจ็บความทุกข์ไว้นะไว้จนมันแตกแตกแล้วจนมันแตกหักมันถึงพูดจากันไม่ได้มันถึงต้องมีความโกรธความอาฆาตความเครียดความแค้นซึ่งกันและกันนะคะการพูดคุยนะภาษาของคนนี่แหละนะ การที่เกิดมาเป็นคนเนี่ยนะเขาบอกว่าการที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีการศึกษาเล่าเรียนที่ดีนะเพื่อให้เราได้รับสิ่งที่ดีๆพูดจาที่ดีๆและก็ความคิดที่ดีๆในการศึกษาเล่าเรียนนะนี่ในทางโลกนะเพื่อให้เราได้อยู่อย่างผู้ที่มีความรู้ความศึกษาคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิดนะบางทีบางสิ่งบางอย่างถ้าเราพูดก่อนคิดโดยที่ไม่ได้รักษาน้ำใจคนรอบข้างมันก็ทำให้ คนรอบข้างเป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์ในคำพูดที่มันพูดออกไปบางคนพูดผิดไปแล้วไม่กล้าขอโทษเพราะอายเพราะว่าอายในคำพูดหรืออายในตัวในตนที่ตัวเป็นที่ตัวเราเป็นนะบางทีคำขอโทษนะมันสามารถ ทำให้อีกคนอีกฝ่ายหนึ่งเขายอมลดความโกรธความโมโหหรือความแค้นความอาฆาตได้เลยนะคะถ้าหากเรารู้จักขอโทษรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันเราอยู่กับคนที่เรารักเราอยู่กับเพื่อนที่ร่วมทางถ้าหากเราไม่มีความรักความเอาใจหรือว่าความเมตตาซึ่งกันและกันมันก็จะอยู่ด้วยกันยากอยู่ด้วยกันอย่างไม่รักนะอยู่ด้วยกันแบบอยู่ๆไปอยู่ด้วยความเครียด อยู่ด้วยความแค้นอยู่ด้วยความที่อยู่ๆกันไปทำทำกันไปเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็จบแบบนั้นนะคะถ้าคนเราอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความเห็นใจซึ่งกันและกันใจเขาใจเรานะคะมันเป็นสิ่งที่ดีงามและก็สวยงามมากสำหรับคนที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้คนเราเกิดมาน่ะชีวิตมันแสนสั้นนะทุกท่านเราร่ำเรียนศึกษาหาความรู้เพื่อที่เราจะดำรงชีวิตได้อย่างไม่ติดไม่ขัดไม่ประมาทไม่พลาดพลั้งนะในการที่เรียนศึกษานะในตำรับตำราในทางโลกหรืออะไรอะไรก็ดีนะเพื่อให้เราได้ รู้วิธีรู้อ่านออกเขียนได้และรู้ในหลักของการพูดหรือการใช้ชีวิต แต่การดำรงชีวิตในการเผชิญหรือในการกระทำในการปฏิบัติเนี่ย มันก็สำคัญมากกว่าการที่เราจะศึกษาเล่าเรียนแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติหรือเราไม่ได้ลงมือทำเลยนะการที่เราปฏิบัติหรือการที่เราลงมือทำการที่เราอยู่ในห้องอยู่ในสนามลงแข่งเลยนั้นทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราร่ำเรียนหรือสิ่งที่เราฝึกฝนหรือสิ่งที่เรา ได้รับการอบรมสั่งสอนมาแล้วนะมันจะไปอยู่ในภาคสนามจริงๆหรือในบทบาทจริงๆแล้วเราจะอยู่กับบทบาทนั้นได้ไหมรับบทนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบไหมตีบทแตกไหมหรือทำหน้าที่ในสิ่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบไหมอันนี้ต่างหากที่เราควรจะคำนึงถึงสิ่งที่เราสร้างเรากระทำหรือเราเป็นมานะคะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักให้อภัยรู้จักเห็นใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันใจเขาก็เหมือนใจเราใจเราเหมือนตัวเราก็เหมือนกันถูกด่าถูกว่านะถูกกระทบมากๆก็มีความโกรธมีความกังวลมีความเสียใจเป็นธรรมดานี่แหละค่ะใจเขาก็เหมือนใจเราเพราะฉะนั้นเรารู้จักวิธีการดูแลซึ่งกันและกันคือให้อภัยพอให้อภัยจริงเราปล่อยวางเราปล่อยวางในสิ่งต่างๆที่เราทำแต่เราไม่วางและขี้เกียจนะแต่เราก็ยังทำอยู่ทำด้วยกายเรานี่แหละแต่ใจเรามันปล่อยวางวางในสิ่งที่มันเกิดขึ้นวางในสิ่งที่มันเป็นอยู่เพื่อให้มันอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะใส่ใจซึ่งกันและกันนะเรานำความรักหรือความปรารถนาดีหรือความสุขมายื่นให้มาขัดเกลาจิตใจของความทุกข์ไปนะบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราเป็นอยู่ไม่ว่าจะป่วยจิตหรือป่วยกายหรือว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องเจอบนโลกใบนี้บนโรงละครใหญ่นี้เราจะอยู่ยังไงให้เราเข้าใจในกฎในระเบียบของโลกและจักรวาลนี้นะเราก็ต้องเข้าใจสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราทำอยู่เราก็ต้องฝึกฝนนะ ขจัดปัดเป่าหรือขจัดใจเราความทุกข์ความโศกทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำไม่ต้องเอามาเก็บเอามาหมักไว้ที่ในใจนะใจเป็นเจ้านายก็จริงนะแต่เราจะทำยังไงให้เจ้านายเรามีความสุขที่สุดนะไม่ให้เจ้านายเรามีความทุกข์อันนั้นเลยค่ะเราก็ควรพึ่งพา พึ่งอาศัยกันนะคะเรามีใจเป็นเจ้านายนะเจ้านายเรานะมันจะคอยกำหนดหรือคอยบัญชาการหรือคอยอะไรเราเห็นอะไรเราได้ยินอะไรเรากินอะไรหรือว่าเราไม่สบายใจยังไงและไม่สบายกายยังไงมันก็เก็บไปไว้ให้กับเจ้านายหมดนะเพราะว่าใจคือเจ้านายเพราะฉะนั้นเจ้านายเนี่ยบางทีมันก็รับบทเหนื่อยเหมือนกันบางทีมันก็รับบททุกข์ทรมานเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยนะเราจะอยู่ยังไงนะให้มันปลดปล่อยนะให้ปลดปล่อยออกจากใจเราบ้างไม่เก็บมาให้ใจเราเป็นทุกข์นะเราอยู่เราดำรงชีวิตในแต่ละวันเข้าใจในกฎในอะไรต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนนี่นะทุกท่านถ้าหากรู้จักดูแลตัวเองรู้เข้าใจในตัวเองรักตัวเองให้เป็นเราก็จะมีความรู้สึกรักคนอื่นได้เหมือนที่เรารักตัวเองเป็นนะบางคนลิ่งรีบทำงานทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานนะบางคนก็ทำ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 หูหลับตับไม่นะทำไม่ได้หยุดทำไม่ได้หย่อนทำแล้วก็ไม่รู้จักพอ มาไม่พอจะกินน่ะพูดง่ายๆนะทำทำทำจนไม่พอจะกินนะบางสิ่งบางอย่างเราก็รู้ว่าเราก็ควรทำนั่นแหละนะเพราะว่าการดำรงชีวิตของเราหลักของในการใช้ชีวิตทางโลกมันก็ประกอบด้วยการที่เราต้องมีเงินใช้จ่ายในการเลี้ยงชีวิตดูแลชีวิตดูแลครอบครัวดูแลทุกอย่างที่เป็นสมบัติพัสถานหรือของทุกอย่างที่เราซื้อมาหรือใช้จ่ายมาเพื่อ มาบำเรอความสุขความสบาย ในส่วนกายนะเขาบอกว่าถ้ากายสบายใจมันก็สบาย <laughs> ถ้ากายมันทุกข์ใจมันก็ทุกข์มันก็ถูกนะทุกท่านเพราะฉะนั้นเรานะควรจะดูหรือว่าควรจะ เขาเข้าใจนะในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะเราก็รู้นั่นแหละว่าสิ่งทั้งหลายนะมันก็ต้องอยู่ควบคู่กันไปทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องนะถ้าหากเราปฏิบัติแล้วไม่ศึกษาหรือว่าไม่ทำเลยไม่ทำไม่ออกปฏิบัติไม่ออกทำเลยมันก็อยู่ไม่ได้หรอกนะคนเราทุกคนมันต้องทำเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตแม้กระทั่งนักบวชแม้กระทั่งเป็นแม่ชีเนี่ยก็ยังต้องทำเพื่อหมุนเวียนเพื่อดำรงชีวิตให้ผ่านพ้นไปแต่ละวันๆนะของพวกเรามันอาจจะมี อนาคตที่ไม่มากเหมือนคนทางโลกนะคะอนาคตของเราก็คืออยู่อย่างนี้แหละทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันก็ถือว่าเป็นอนาคตแต่เราพยายามจะไม่สร้างกรรมใหม่นะไม่สร้างกรรมใหม่เพื่อให้เราได้ปลดปล่อยเพื่อให้เราได้ละได้เลิกได้ลดได้เว้นนะกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นอันนี้ของนักบวชอันนี้ของผู้ปฏิบัตินะคะที่ขจัดสิ่งเหล่านั้นนะคะกรรมเก่ากรรมในอดีตกรรมที่มันผ่านพ้นมาที่เราเคยสร้างนะเราก็พยายามที่จะถอดถอนหรือว่าพยายามที่จะกระทำให้มันดีที่สุดแต่กรรมใหม่นะปัจจุบันในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ทำเพิ่มไม่สร้างเพิ่มไม่เอามาเพิ่มนะสิ่งไหนนะเมื่อก่อนบางทีคนเราทุกคนนะสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งที่เราคิดและตั้งใจนะเราก็มีความโกรธเป็นธรรมดาเราเสียเงินไปแล้วเนี่ยกับสิ่งนั้นๆเนี่ยแต่มันไม่ถูกใจนะมันไม่ถูกมัน ไม่ใช่อ่ะสำหรับการที่เราสูญเสียไปแล้วเนี่ยเราก็มีความโกรธความโมโหเป็นธรรมดาแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เพื่อเมื่อวันเวลามันผ่านพ้นไปเราก็มาลองคำนึงดูถึงทุกสิ่งทุกอย่างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีพลาดพลั้งได้แม้กระทั่งเราก็ยังพลาดพลั้งได้คนอื่นเขาก็พลาดพลั้งได้เหมือนกันนะคนเราทุกคนถ้ารู้จักให้อภัยคิดให้รอบคอบในความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นแล้วเราเอาความผิดพลาดตรงนั้นนะกลับมาแก้ไขให้มันเป็นถูกในวันนี้ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราเอาความผิดพลาดนั้นมาให้อภัยซึ่งกันและกันเพื่อการดำรงอยู่เพื่อการเป็นการมีคนเราทุกคนนะทุกท่านตราบใดที่ยังมีหัวจิตหัวใจมีอารมณ์มีความคิดมันยังคิดไปไม่ถึงคนเรามันก็ต้องการสิ่งที่ดีๆที่สุดให้กับตัวเองเหมือนกันหมดนะไม่มีใครอยากให้ใครมาเอาเปรียบเราไม่มีใครต้องการให้ใครมาว่าให้เรามาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็ก้าวพลาดก้าวผิดก้าวล้ำไปเป็นธรรมดา ในเมื่อมันรู้แล้วว่ามันผิดพลาดมันพลั้งเผลอไปแล้ว เราควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่าได้โกรธอย่าได้หมายเครียดหมายแค้นหมายอาฆาตนะกรรมใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในเมื่อเราอโหสิกรรมแล้วมันเป็นอภัยทาน มันเป็นกรรมที่ทำให้เรามีความสุขทำให้เราไม่อึดอัดทำให้เราไม่สบายอ่ะในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะเวลาเขาพูดเรื่องของคนที่เราไม่ชอบ เราจะรู้สึกไม่ชอบละ เราจะรู้สึกไม่ดีละ เราจะรู้สึกไม่สบายใจละ แต่ถ้าพอเราให้อภัยในจุดนั้นได้นะทุกท่าน มันจะทำให้ใจเราเป็นสุขเลย มันจะทำให้เราลดละเลิก ซึ่งการผูกเวรผูกกรรมกันเลยนะเขาบอกว่ากรรมใหม่ที่ไม่สร้างก็คือตัวนี้แหละนะถ้าเราไม่ผูกเวรผูกกรรมนะมันก็จะเป็นกรรมดีที่มีร่วมกัน ถึงเกิดชาติหน้ามาเจอกัน มันจะเป็นกรรมที่ดีต่อกัน เพราะว่าในชาติปัจจุบันที่เราเคยสร้าง ที่เราเคยเจอที่เราเคยมีปัญหาซึ่งกันและกัน มันถูกถอดถอนละ มันถูกให้อภัยละ ให้อภัยซึ่งกันและกันขอโทษละอภัยกันจริงๆละไม่โกรธไม่แค้นไม่อาฆาตกันจริงๆละปล่อยวางความคิดหรือว่าปล่อยวางความเจ็บปวด ปล่อยวางความเสียใจตรงนั้นนะให้อภัยจริงๆ เป็นอภัยทานยกถวายเลยนะลูกขออภัยลูกขออโหสิกรรม ขออภัยทานจริงๆนะในสิ่งที่มันผิดมันพลั้งมันเผลอมันพูดไปหรือมันอะไรไปในสิ่งที่มันสูญเสียไปละ หรือว่าสิ่งที่มันจากไปละ หรือว่าสิ่งที่มันไม่ถูกใจซึ่งกันและกันน่ะเรากลับมาคุยเพื่อให้อภัยซึ่งกันและกัน มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆ เหมือนคนเราทุกคนน่ะ มันไม่มีใครที่ก้าวผิด มันไม่มีใครที่คิดผิด มันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบและดีไปตลอดหรอกทุกท่าน มันมีแต่ว่าเมื่อผิดพลาดแล้ว เมื่อพลั้งเผลอแล้ว มันระลึกนึกถึงในใจได้ไหม มันอโหสิได้ไหม หรือว่ามันปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นได้ไหม อันนี้ต่างหาก เพื่อที่ให้เราได้ฝึกฝน เพื่อให้เราได้ก้าวพ้นนะความทุกข์ความอึดอัดความเสียใจทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนะสิ่งไหนที่แม่ชีหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดพลั้งเผลอไปนะในการทำงานในแต่ละอย่าง เพราะเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดนะให้กับตัวเราหรือว่าให้กับสถานที่หรือว่าให้กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ บางทีเราอาจจะพูดหรืออาจจะทำอะไรไปโดยที่พละการ เพราะว่าความมุ่งมั่นปรารถนาของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเอามาอยู่ หรือที่จะมาให้ผู้คนได้ทำหรือได้ใช้ได้อยู่ได้ อยู่กันใช้กันต่อไปอะไรแบบนี้บางทีมันก็มีความผิดพลาดนะพอความผิดพลาดนั้นเราก็มานั่งคิดว่าเออใช่ มันก็อาจจะเป็นเพราะความผิดพลาด เพราะความที่เราตั้งใจแล้ว เป้าหมายของเราเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ได้ดังที่ใจเราต้องการหรือปรารถนาหรืออะไรแบบนี้บางทีมันก็ทำให้เราคิดผิดไปหรือพูดผิดไปหรือพลั้งเผลอไปในแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้กับตัวเราหรือกับที่ที่เรากำลังทำหรือสิ่งที่เรากำลังทำนะทุกท่านเรารู้จักให้อภัยแล้วก็ปลดปล่อยอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะอย่าได้ผูกเวรผูกกรรมกันไปอีกเลยเพราะว่าความทุกข์หรือว่าเวรกรรมทั้งหลายที่เราผูกกันไว้ในชาตินี้นะมันก็ติดตามไปทุกภพทุกชาติทุกท่านชาตินี้อาจจะเจอแล้วนะเห็นไหมมันก็ยังเจอความเจ็บความปวดเลยชาติหน้านะมันก็คูณไปอีกมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะคือการคูณคูณคูณในแต่ละชาตินะมันไม่ได้ลดถอยเลยเพราะว่าในแต่ละชาติเราไม่รู้จักการให้อภัยเราไม่รู้จักการอโหสิกรรมเราไม่รู้จักการว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันแม้กระทั่งตัวเราอ่ะมันยังก้าวผิดไปมันยังคิดผิดไปหรือมันยังพลั้งเผลอไปคนอื่นเขาก็เหมือนเรานั่นแหละนะเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกันมีความต้องการมีความอยากนะความต้องการคล้ายๆกันแต่มนุษย์เนี่ยที่มันเกิดมาเป็นมนุษย์หรือเป็นคนเนี่ยมันจะมีความสำนึกหรือมีความคิดหรือว่ามีอะไรที่ว่า ปล่อยวางหรือว่าอโหสิกรรมหรือว่าออกมาทบทวนไวกว่ากันเท่านั้นนะเพราะว่าที่สุดของใจเราแล้วที่สุดของการดำรงชีวิตอยู่นี่แล้วคือใจ ที่เราอโหสิหรือปล่อยวางหรือว่าสิ่งไหนก็ช่างมันทำให้เราเป็นทุกข์หรือคนอื่นเป็นทุกข์เราก็ควรละเลิกและก็วางนะนี่สำหรับนักบวชที่ทำอยู่ตลอดแต่สำหรับคนทางโลกก็ต้องทำนะทุกท่านเพื่อมันเป็นความสุขเพื่อมันเป็นการสร้างบารมีสร้างผลบุญสร้างอานิสงส์เราไม่ทำให้ใครได้เดือดร้อนกับเราและก็เราไม่ทำให้ตัวเองได้เดือดร้อนนะเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะคนเราเกิดมาชีวิตมันแสนสั้นนะ วันนี้เรานอนล้มตัวลงหากเรามีความเครียดความแค้นความอาฆาตผู้นั้นอยู่เกิดจิตนั้นเป็นจิตสุดท้ายของเราล่ะทุกท่านเราเกิดตายลงไปในคืนนั้นล่ะเรายังมีความแค้นไอ้ตัวนี้อยู่มันยังมีความเจ็บความทุกข์กับคนคนนี้อยู่มันทำให้จิตวิญญาณของเราไม่สงบสุขและไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีนะทุกท่านเพราะฉะนั้นนะสำรวจตัวเองในแต่ละวันในแต่ละการทำของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเรานะอย่าให้เราต้องมีจิตตัวนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราไม่ว่าเราจะอยู่ไหนคนที่มีจิตร้อนรุ่มจิตอาฆาตแค้นจิตริษยาเห็นแก่ตัวไปอยู่ตรงไหนก็เหมือนกองเพลิงนะทุกท่านที่คอยเผาไหม้ตัวเองและผู้อื่นนะถ้าหากเรารู้จักการให้อภัยการอโหสิกรรมนะการยกโทษงดโทษจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นความสุขเลยเป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นจากใจจริงๆเนี่ยนะมันเป็นการกลั่นกรองจากจิตจากใจจากวิญญาณเลยเทวดาหรือว่า ผู้ที่เคยดูแลรักษาจิตเราตัวเราเนี่ยเขาจะโมทนาบุญร่วมกับเราเลยและเขาจะมีพลังส่งให้กับเราเลยถ้าหากเราไม่มีความอาฆาตแค้นนั้นเกิดขึ้นในใจถ้าหากเราไม่มีการจองเวรจองกรรมกับผู้ใดเพราะว่าใจที่เป็นสุขนั่นน่ะใจที่เป็นเทวดาน่ะก็คือความที่วางกับความแค้นวางกับความอาฆาตพยาบาททั้งหลายผูกใจเจ็บทั้งหลายจองกรรมจองเวรทั้งหลายคือวางลงนะเราจะเป็นเทวดาทันทีเราจะมีความสุขนะคนเราทุกคนถ้ามีตัวนี้อยู่ในตัวนะไปอยู่ใกล้ใครนะมันเหมือนกองที่เขาสุมถ่านไว้นะแล้วก็เอาขี้เถ้าปิดไว้นะมันจะร้อนระอุแบบนั้นแหละมันจะทำให้คนอื่นหรือเราไม่มีความสุขเลยแม้กระทั่งคำพูดของเราเนี่ยบางทีเราพูดดีจะตายอยู่แล้วมันก็ยังว่าเราพูดไม่ดีใส่อีกเนี่ยเห็นไหมคนเรานะทุกท่านถ้าเรายังมีตัวนี้จิตพลังของคลื่นพลังตัวเนี้ยมันสามารถดึงดูดกันโดยอัตโนมัติมันสามารถอยู่แล้วพอมันอยู่กับคนคนนี้แล้วมันอยู่ไม่ได้เลยว่ะมันอยู่แล้วมันอึดอัดมันอยู่ไม่มีความสุขอะไรแบบเนี้ยทุกท่านมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกท่านปล่อยวางปล่อยวางจริงๆนะกับความเครียดความอาฆาตความแค้นทั้งหลายเกลียดชังชิงชังเนี่ยนะใครได้ดีกว่าเรานะมันอิจฉาอยู่ในใจปุ๊บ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 นะแต่ปากมันไม่พูดนะแต่ใจเนี่ยมันคิดละมันร้อนละอุบมันร้อนรุ่มละนะมันเก็บละมันทำเกินหน้าเกินตาเกินเราไปละแบบเนี้ยบางทีถ้าหากเราใครทำดีได้ดีเราก็ต้องชื่นชมเขาด้วยความจริงใจนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราปลูกอะไรเราได้กินอันนั้นนะทุกท่านนะเราปลูกความดีเราก็ได้กินความดีเราปลูกความแค้นเราก็ได้กินความแค้นเราปลูกความทุกข์เราก็ได้กินความทุกข์ปลูกอันไหนได้อันนั้นทำสิ่งไหนได้รับสิ่งนั้นตอบแทนอย่างแน่นอนนะทุกท่านเชื่อนะเชื่อในคุณงามความดีศรัทธาในสิ่งที่ดีที่เราทำตั้งจิตตั้งมั่นแล้วนะทำไปเลยความดีนะทำให้มันอายกันไปเลยกับเทวดาที่รักษาตัวรักษาตนนะให้เรามุ่งมั่นนะเผชิญกับความดีไปเลยนะทำให้มันดีที่สุดในชีวิตนี้นะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะวันนี้นะล้มตาหายตายจากไปแล้วนี่เพราะว่าเราไม่ได้สร้างความไม่ดีเลยเราสร้างแต่คุณงามความดีนะมันจะไปไหนเสียหรือในวันนี้ก็จริงมันอาจจะส่งผลตอนที่เราคับขันสิ่งที่เรากำลังย่ำแย่มันจะคอยส่งผลค้ำหนุนเรามีทางออกหรือคนที่ทำดีแล้วนะประสบผลสำเร็จในชีวิตเยอะแยะมากมายนะเราเชื่อมั่นสิทุกท่านเชื่อมั่นนะตั้งจิตตั้งใจให้ดีสร้างคุณงามความดีศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นถูกผิดอยู่ที่เราเลือกทำนะเราจะเลือกทำแบบไหนอะเพื่อให้ตัวเราได้มีความสุขเพื่อให้ตัวเราได้บรรลุในเป้าหมายในสิ่งที่เรา ทำอยู่นะ ทำให้ดีๆ ทำให้คิดรอบคอบ สร้างภูมิคุ้มกันและความเชื่อมั่นให้กับตัวเองนะทุกท่านนะ อ่ะ ก็วันนี้เราก็คุยกันนะ ก็มาเป็นเวลาที่พอเหมาะสมนะ เพื่อที่เราจะได้จากลากันในค่ำคืนนี้นะ คืนนี้ก็มาด้วยสายฝนนะ ด้วยความชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำนะ วันนี้แม่ชีก็เย็นทั้งวันเลยนะคะ ก็ขอฝากนะ ให้ทุกๆท่านดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ บางทีอากาศมันเปลี่ยนนะ บางทีร้อนแล้วก็มาหนาวนะ เราก็ร่างกายมันก็จะร้อนๆหนาวๆนะ เราก็ปรับเปลี่ยนไปนะ ดูแลจิตดูแลกาย ดูแลใจของตัวเองให้ดีให้มั่นนะ คุณงามความดีที่เราสร้างมันไม่ไปไหนหรอก มันจะคอยค้ำหนุนค้ำชูตัวเราอยู่อย่างเงี้ย สร้างมันทำความดี ระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีๆไว้กับตัว ไม่ว่าจะยามนอน ยามอยู่ ยามไปไหนให้มีสติรู้กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นด้วยความดี บุญรักษาบารมีคุ้มครองทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ